สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกันเป็น EP ที่ 7 แล้วนะครับผม กับเนื้อหาดีๆจากหนังสือ สุขหรือทุกข์อยู่ที่เราคิดนะครับ หัวข้อวันนี้ก็คือ เปิดใจให้กว้างเพื่อเรียนรู้อนิจจังนะครับผม เราจะต้องเปิดใจให้กว้างออกไป เพื่อเรียนรู้และยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้น สามารถพลิกผันเกิดขึ้นได้ตามเหตุผลของมัน เสมอ เช่น เรื่องธุรกิจการงานล้มละลาย หรือเรื่องอื่นๆเกิดการล้มเหลว และมันอาจจะเกิดขึ้นได้ในทุกๆคน เพราะสิ่งต่างๆ ล้วนแต่ถูกแขวนเกี่ยวไว้กับความไม่เที่ยงแท้แน่นอนอะไร บางทีมันเจริญขึ้น บางทีมันก็ถอยเสื่อมลง นั้นมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น เพราะมันเป็นของที่มีอยู่คู่กับโลกมานานแล้ว ทุกๆชีวิตที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ ก็ล้วนแต่ต้องเผชิญหน้าพบปะกับมันทั้งนั้น แม้ว่าอาจจะมีลักษณะแตกต่างกันไปบ้างก็ตาม และเรื่องธุรกิจการงานหรือยศตำแหน่งเจริญขึ้นหรือเสื่อมลงนั้น ก็ไม่ได้เกิดจากการอำนาจของเทวดาหรือฟ้าดินที่ไหน มันเป็นกฎธรรมดาที่เกิดขึ้นอยู่ในโลกนี้เอง ฉะนั้นจงอย่าคิดเป็นทุกข์หรือเรื่องราวเหล่านั้น แต่ขอให้รู้จักว่ามันเป็นอย่างนี้เอง คือไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอนเลยสักสิ่งเดียว ก็จบแล้วนะครับผมกับ EP นี้ไว้พบกัน EP ถัดไปนะครับ